จงเปลี่ยนบุคคลที่อยู่ในกระจกเงา แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะเพื่อนๆ ประโยคทรงพลังจากบทเพลง Man in the Mirror ของ Michael Jackson ค่ะ วันนี้ขอเชิญชวนเพื่อนๆ มองในกระจกเงานะคะ มองตาของบุคคลที่อยู่ในกระจกเงา แล้วสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ บอกรักเขาค่ะ เพราะคนคนนี้ค่ะอยู่กับเรามาตลอดชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ชีวิตของเราตลอดกาลค่ะ พี่วาขอแนะนำสามคำสู่พลังชีวิตเพื่อบุคคลที่อยู่ในกระจกเงาของเรานะคะ คำแรกคือคำว่า self ค่ะ ตัวเรา love ค่ะ คำที่สอง ความรัก คำที่สามค่ะ first self love first รักตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนนะคะ เพื่อให้คนที่อยู่ในกระจกเงา ได้รับพลังค่ะเพื่อนๆ ได้รับความรัก ได้รับการชื่นชม ได้รับการสำนึกรู้คุณ และได้รับสิ่งดีๆ ที่มอบให้กับเขาคนนี้ค่ะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่รักเรามากที่สุด อยู่เคียงข้างกับเรามากที่สุดค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาบอกรักเขานะคะ เรามาขอบคุณเขา เรามาสำนึกรู้คุณ มาชื่นชมในความดีงาม พี่วายอดเยี่ยมจริงๆ เธอเก่งมากว่า เธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เธอมีความคิดสร้างสรรค์ เธอมีการแบ่งปัน และเธอทรงพลัง สร้างสรรค์ชุมชนสุขภาพดีสู่สังคมไทยค่ะเพื่อนๆ yes yes yes.